ตอนที่ 12 จับมันได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ขณะนั่งรถออกมายังโกดังท้ายไร่ พร้อมด้วยลูกน้องคนสนิทอีก3คน เขาจึงเปิดฉากถามขึ้นด้วยสีหน้าทะมึงทึง เมื่อคืนครับนาย คนของเราจับได้ตอนที่พวกมันแอบเข้ามาทางท้ายไร่ มันบอกว่าเข้ามาขโมยของ แต่เท่าที่ดูผมว่าไม่ใช่ ก็เลยคิดว่าถามนายก่อนดีกว่า ว่าจะให้เอายังไง พฤกษ์คนสนิทที่เขารักเหมือนน้องชายคนหนึ่งกล่าวขึ้นโดยพวกเขาร่วมต่อสู้เคียงข้างด้วยกันมาตั้งแต่ตอนที่เขาไม่เหลือใคร ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เขาจะไว้ใจและเชื่อใจคนคนนี้ อยากจะประกาศตัวเป็นศัตรูกับกูมากสินะ กูจะทำให้มึงรู้ว่ามึงเล่นผิดคน สีหน้าทะมึงทึงกับสายตาเหี้ยมเกรียมของเจ้านายทำให้พฤกษ์นึกเอะใจ นายพูดเหมือนรู้ว่าพวกมันเป็นใคร พฤกษ์อดถามไม่ได้ เดี๋ยวก็รู้ เขาหันมาบอกในตาดุกร้าวประจวบเหมาะกับที่ตอนนั้นถึงที่หมายพอดี พวกแกคงไม่ใช่คนที่นี่สินะ ถึงได้ไม่รู้จักว่าฉันเป็นใครอ่ะ แล้วก็คงไม่รู้สินะ ว่าฉันไม่เคยปล่อยให้ไอ้พวกที่มันกล้ามาเหยียบจมูกฉันถึงที่รอดกลับไปได้สักคน เขาเดินเข้าไปดูหน้าสองคนที่ถูกมัดมือมัดแขนอยู่ด้านใน ก่อนจะหันไปสั่งคนของตัวเองเสียงเฉียบทำเอาพวกมันตกใจจนตาแทบถลนกับความไม่พูดพร่ำทำเพลงของเขา จึงรีบร้องขอชีวิตกันเสียงหลง เราถูกจ้างมา เราแค่ทำตามคำสั่ง ไม่ได้รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นน่ะ พวกเราขอโทษนะ ปล่อยพวกเราไปเถอะ ผมยังอยากกลับไปหาลูกหาเมีย หนึ่งในนั้นแทบจะเอาหัวโขกลงพื้น หลังได้เห็นว่าเขาเหี้ยมเกรียมและเด็ดขาดเพียงใด ใครสั่งพวกแกมา เขาแสยะยิ้มก่อนหันมาถามเสียงกร้าว ถ้าผมบอกอะนายจะปล่อยพวกผมไปใช่ไหมครับ หนึ่งในนั้นถามเสียงสั่น มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคำตอบของแกมันน่าเชื่อถือมากแค่ไหน แต่ถ้าแกกล้าโกหกฉันแม้แต่คำเดียว เสียงเขาแข็งกระด้างหน้าเกรงขาม จนพวกมันรีบตอบออกมาพร้อมกันด้วยความขลาดกลัว เสียมาโนดครับ เสียมาโนดสั่งพวกเรามา มันสั่งให้พวกแกมาทำอะไร เขาถามพลางกัดฟันกรอด ให้มาจับตาดูผู้หญิงคนหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้อะก็ให้จับกลับไปครับ หนึ่งในนั้นตอบเสียงสั่นงันงก กับสีหน้าที่เปลี่ยนเป็นยิ่งน่ากลัวขึ้นทุกขณะของเขา ไอ้สารเลว เขาครางเสียงรอดไหลฟัน พร้อมกำหมัดแน่น นึกอยากจะไปลากคอไอ้เสียนั่นมาจัดการซะตั้งแต่ตอนนี้ ผมบอกไปหมดแล้วอ่ะ ปล่อยพวกผมไปเถอะครับ พวกมันพากันร้องขอชีวิตด้วยการก้มคำนับซ้ำๆ ปล่อยมัน เขาหันไปสั่งคนของตัวเอง ทำเอาพฤกถึงกับหันขวับมามองหน้าเจ้านายแบบงงๆ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่วิสัยของคนอย่างพ่อเลี้ยงพิมาย ปล่อยมันไปเฉยๆแบบนี้จะดีหรอครับนาย พลึกจำต้องกระซิบถามเพื่อให้แน่ใจอีกครั้ง แบบนี้คงไม่เรียกว่าปล่อยไปเฉยๆ เพราะเท่าที่ดูคนของแกก็จัดการมันซะยับเยินแล้วนี่ พลึกเหลือบไปมองสภาพหน้าบวมปูดของคนพวกนั้นนิดนึง ก่อนจะหันมาค้านอีก แต่ เอาเป็นว่าฉันมีเหตุผล แกแค่ทำตามที่ฉันบอกก็พอ 3-4 วันนี้ส่งคนตามประกบสองคนนั่นไว้ ท้ายประโยคเขาก้มลงไปกระซิบให้ได้ยินกันแค่สองคน ถึงพฤกษ์จะยังไม่รู้เหตุผลในตอนนี้ แต่เขาก็พยักหน้ารับอย่างไม่อิดออดอีก ใส่หัวไป พลึกตวาดไล่ทั้งสองคนแทนนายหนุ่ม แต่ เดี๋ยว ฝากไปบอกเจ้านายของพวกแกด้วย ว่าถ้ายังไม่เลิกยุ่งกับผู้หญิงของกู ครั้งหน้ากูจะตามไปเด็ดหัวมันด้วยตัวเอง สองคนรีบพยักหน้าแล้ววิ่งออกไป ในขณะที่สายตาคนพูดยังวาวโรจน์ด้วยความโกรธแค้นชิงชัง อดคิดไม่ได้ว่าถ้าตัวเองไม่ดึงดันที่จะลากเธอมาอยู่ที่นี่ หรือเวรยามที่นี่หละหลวมจนเป็นเหตุให้มันเอาตัวเธอไปได้ เธอจะเป็นยังไงบ้าง ยิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เขาก็ยิ่งแน่ใจว่าไม่มีใครปกป้องดูแลเธอได้ดีไปกว่าตัวเขาอีกแล้ว ขอโทษนะครับ ให้ผมช่วยถ่ายให้ไหมครับ ผมเห็นคุณถ่ายแต่รูปดอกไม้พวกนี้มาพักใหญ่แล้วอ่ะ อุตส่าห์มาถึงไร่ที่สวยที่สุดทั้งที ถ้าไม่ถ่ายคู่กับวิวกับดอกไม้สวยๆพวกนี้ น่าเสียดายออกนะครับ ขณะที่พริมรตากำลังเก็บรูปเพลินๆ จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทัก ทำให้เธอต้องหันไปมอง ไม่เป็นไรอะค่ะ คือฉันไม่ค่อยชอบถ่ายรูปตัวเองอะค่ะ แต่ก็ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์จะช่วยอะ เธอยิ้มให้ก่อนหันไปถ่ายรูปวิวทิวทัศน์ของตัวเองต่อ แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะไม่ยอมแพ้ ยังตามมาชวนคุยอีก คุณก็มาเที่ยวเหมือนกันหรอครับ ที่นี่สวยแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้อะผมเองก็อยากมีไร่แบบนี้กับเขาบ้างเหมือนกัน ถ้าไม่ติดว่าจะต้องกลับไปบริหารงานต่อจากคุณพ่อ ผมจะขอซื้อไร่นี้ซะเลย เธอหันมามองหน้าคนพูดชัดๆ ก่อนจะเหลือบไปมองรอบๆ ไร่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วสินะ แล้วหมอนี่ก็คงเป็นหนึ่งในนั้น ถึงคุณอยากซื้อ เจ้าของเขาก็คงไม่ขายหรอกค่ะ งานแบบนี้ใช่ว่าใครจะทำก็ทำได้ ถ้าไม่รักไม่อดทน คงทำให้มันออกมาแบบนี้ไม่ได้อะ พูดจบ เธอก็หันไปอีกทาง แต่คนฟังกลับอยากยิ้มมุมปาก อย่างน้อยนี่ก็ทำให้เธอยอมคุยด้วย นั่นสินะครับ เจ้าของไร่คงเก่งมากอะไม่อย่างนั้นนักท่องเที่ยวคงไม่สนใจไร่เขาเยอะขนาดนี้ ขนาดผมเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกอะผมยังต้องขอแวะมาเที่ยวที่นี่ก่อน ว่าแต่คุณมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันเหรอครับ ชายนิรนามยังคงชวนคุยต่อ ค่ะ เธอเพียงตอบสั้นๆ แต่นั่นก็มากพอแล้วที่จะทำให้อีกฝ่ายไม่รอช้า ที่จะสานสัมพันธ์แบบเปิดเกมรุก ผมกริด ถ้าไม่รังเกียจอะวันนี้ขอผมเป็นเพื่อนเที่ยวกับคุณสักวันได้ไหมครับ เห็นจะไม่ได้ เพราะผมไม่อนุญาตให้ผู้หญิงของผมไปไหนกับใครทั้งนั้น ไปกันเถอะ เจ้าของไร่เดินตรงเข้ามาโอบเอวแสดงความเป็นเจ้าของ ก่อนจะรั้งให้เธอเดินออกไปพร้อมกันโดยใบหน้าบูดบึ้ง นี่ พูดให้มันดีๆนะ ฉันไม่เป็นผู้หญิงของคุณตอนไหนอะ เธอกระซิบถามเสียงเขียว ก็ตั้งแต่ที่เราจูบกันไง เขาหันมาตอบในขณะที่ยังคงทำหน้าบอกบุญไม่รับเช่นเดิม คุณ ทำไม กลัวไอ้หมอนั่นมันเข้าใจผิดคิดว่าเราเป็นอะไรกันหรือไง ฮะ ผมหายไปแค่ไม่กี่นาที ก็มีผู้ชายมาติดพัน ไปบริหารเสน่ห์อีท่าไหนล่ะ มันถึงได้มาเดินตามต้อยๆขนาดนั้นน่ะ ผู้หญิงก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันทุกคน คุณเองก็ พูดยังไม่ทันขาดคำ เขาก็ถูกเธอผลักแรงๆ คุณไม่มีสิทธิ์เอาประสบการณ์ร้ายๆของตัวเองมาตัดสินคนอื่นว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ โดยเฉพาะกับฉัน การถูกเปรียบเทียบกับผู้หญิงในอดีตของเขา มันทำให้เธอโกรธจนทนไม่ไหว และรีบเดินหนีออกไปอีกทาง พริมรตา หยุด ผมบอกให้หยุดไม่ได้ยินหรือไงอะ เขาตะโกนไล่หลังด้วยความโกรธขึ้นไม่แพ้กัน แต่เสียงดุๆของเขาก็ไม่ได้ทำให้ฝีเท้าเธอหยุดชะงักแต่อย่างใด ดังนั้นเขาจึงต้องเป็นฝ่ายสาวเท้าไปหาเธอเอง แต่ถ้าไปแบบธรรมดาก็คงไม่ใช่พ่อเลี้ยงพี่ไม้สินะ อุ๊ย เธอร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ เมื่อจู่ๆถูกอุ้มลอยหวือขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งตัว ทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ ไม่เห็นหรือไงว่าคนมองกันหมดแล้ว เธอแหวเสียงเขียว พร้อมกับรีบซุกหน้ากับอกแกร่งด้วยความอาย หลังถูกสายตาหลายคู่ จับจ้องมองมาด้วยความสนใจ ส่วนหนึ่งที่ไร่นี้มีนักท่องเที่ยวเยอะโดยเฉพาะผู้หญิง ก็คงเป็นเพราะเขานี่ละมั้ง ก็เจ้าของไร่หล่อบอกต่อด้วยสักขนาดนี้แล้วตอนนี้ทุกสายตาต่างก็กำลังจับจ้องมาที่เธอด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย โชคยังดีที่ตรงนั้นอยู่ไม่ไกลจากออฟฟิศ เธอถึงได้รอดพ้นสายตาคนพวกนั้นมาได้ แต่ก็ต้องมาเจอกับสายตาพนักงานที่อยู่ในออฟฟิศอีกเกือบนับสิบ แล้วความอับอายนี้ก็สิ้นสุดลง เมื่อเธอถูกอุ้มเข้าไปในห้องทำงานส่วนตัวของเขา นี่ ปล่อยฉันได้แล้วพ่อเลี้ยง ปล่อยสิ ไอ้บ้า ฉันบอกให้ปล่อยไงเล่า แทนที่เข้ามาแล้ว เขาจะปล่อยเธอลงอย่างที่ควรจะเป็น แต่กลับยังอุ้มเธอไว้อย่างนั้น ทำเอาเธอฉุนขาด โดยลืมไปว่าคำพูดของตัวเองจะมีผลต่ออารมณ์ของเขาเช่นกัน โอ๊ย เธออุทานเสียงหลงทันทีที่ถูกโยนลงบนโซฟาตัวเคือง แต่ยังไม่ทันจะได้ลุกขึ้นมาบริพาทเขาให้สาแก่ใจ ก็ถูกอีกฝ่ายถมตัวเข้าใส่จนตั้งตัวไม่ทัน จากเสียงร้องโวยวายก็กลายเป็นเสียงครางประท้วง เมื่อเขาตะโบมจูบอย่างไม่ปราณี เธอพยายามรัวกำปั้นทุบอกเขา แต่สองมือก็ถูกจับตรึงไว้กับพนักโซฟาจนไม่สามารถขยับได้ สุดท้ายก็ได้แต่ปล่อยเลยตามเลย จะว่าไปเธอก็เริ่มคุ้นเคยกับจูบนี้แล้วเหมือนกัน จะคุยกันดีๆได้หรือยัง เขาถอนจูบแต่ก็ยังคลอเคลียไม่ห่างส่วนเธอก็ดูเหมือนจะหูอื้อตาลายเผลอพยักหน้าตอบกลับไปด้วยสติที่ยังเลื่อนลอยแต่ทันทีที่สมองของเธอได้ประมวลผลเธอก็กลับมาพยศอีกครั้ง นี่ฉันน่ะคุยดีตลอดแต่คนที่คุยไม่รู้เรื่องก็คือคุณต่างหากตัวเองหายไปตั้งนานสองนานจนฉันคิดว่าคุณทิ้งฉันไปแล้วซะอีกฉันเหมือนอยู่ตัวคนเดียวอ่ะหันไปทางไหนก็เจอแต่คนแปลกหน้าแต่พอคุณกลับมาแทนที่จะขอโทษหรือบอกเหตุผลอะไรก็ได้อ่ะแต่คุณกลับเลือกที่จะเหวี่ยงวีนใส่ฉันเหมือนไปโกรธใครมาฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณไปเจอเรื่องอะไรมาแต่ฉันไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์ของใครฉันโกรธเป็นโมโหเป็นแล้วก็เสียใจเป็นฉัน เสียงพูดของเธอถูกกลืนหายไปอีกครั้งทันทีที่เขาโน้มลงมาประทับจูบเนิบนาบอ่อนโยนผิดกับตอนก่อนหน้าจนเธอปรับอารมณ์แทบไม่ทันกระทั่งริมฝีปากหยักค่อยๆผละออกไป ขอโทษ เสียงเขาอ่อนโยนจนเธอไม่แน่ใจว่าตัวเองหูฝาดไปหรือเปล่าที่สำคัญสองมือที่ยังประคองใบหน้าเธอไว้อย่างทนุถนอมมันทำให้เธอวางหน้าไม่ถูกสุดท้ายก็ได้แต่กระพริบตาปริบๆโดยไม่รู้เลยว่าการกระทำของตัวเองมันดูน่ารักน่าเอ็นดูจนทำให้เขาต้องก้มลงมาจุ๊บที่ริมฝีปากนั้นเบาๆอีกที เธอเม้มปากแทบไม่กล้าพูดไม่กล้าสบตากระทั่งถูกเขารั้งให้ลุกขึ้นมา ไปกับผม ยังไม่ทันได้ถามว่าเขาจะพาไปไหนเธอก็ถูกลากออกมานอกห้องท่ามกลางสายตานับสิบที่พากันจ้องมาที่เธอเป็นจุดเดียวทำเอาคนถูกมองถึงกับประหม่าจนต้องขยับมายืนชิดเขาอย่างหาที่พึ่ง ทุกคนฟังทางนี้นี่คุณพริมรตาเป็นแขกคนพิเศษของผม จากนี้ไปถ้าเห็นเขาก็เหมือนเห็นผมฝากทุกคนดูแลและอำนวยความสะดวกให้เขาด้วย ประกาศจากเขาทำทุกคนหันไปมองหน้ากันบางก็หันไปกระซิบกระซาบด้วยความอยากรู้ถึงสถานะของเธอ ทำอะไรของคุณเนี่ย เธอเงยหน้าเอ็ดคนตัวสูงกว่าเสียงเขียว ก็ทำให้คุณไม่เหมือนอยู่ตัวคนเดียวไงจากนี้ไปคุณจะไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับทุกคนไม่ว่าคุณจะไปไหนทุกคนก็จะทักทายคุณเหมือนที่ทักทายผมคราวนี้คุณอยากรู้อยากถามหรือขอความช่วยเหลือคุณก็ไม่ต้องกลัวอีกแบบนี้ดีไหม เขาก้มลงไปกระซิบเสียงหวานพร้อมกับเอามือวางบนหัวประหนึ่งว่าเอ็นดูนักหนาทำเอาสาวๆในออฟฟิศพากันเขินตัวบิดตัวงอรู้สึกประหนึ่งกำลังดูฉากสวีทของพระนางในซีรีส์เกาหลียังไงอย่างนั้น ก็ดีแต่ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้อย่าฉันอายเขา ว่าแล้วเธอก็หันไปค้อมตัวทักทายทุกคนก่อนจะรีบเดินกลับเข้าไปในห้องเดิมที่เพิ่งเดินออกมาด้วยความขัดเขิน น่ารักจัง เขางึมงำพลางยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก่อนจะรีบเดินตามเธอเข้าไปทิ้งให้บรรดาพนักงานทั้งหลายพากันผงะตาโตด้วยความตกตะลึงประหนึ่งคนเห็นผีเพียงแค่ได้เห็นเจ้านายของพวกเขายิ้มแบบนั้นออกมา คุณอ้อม หาน้ำกับขนมเข้ามาให้คุณพรีมในห้องหน่อย เขาต่อสายภายในหาเลขาหลังจากนั่งตรวจเอกสารครู่หนึ่งทำเอาคนที่นั่งเซฟรูปที่เพิ่งถ่ายลงในแล็ปท็อปรีบเงยหน้าขึ้นมา ไม่ต้องคุณฉันเตรียมมาแล้ว เธอบอกพลางเปิดกระเป๋าที่เต็มไปด้วยขนมขบเคี้ยวให้ดูก่อนจะถามบางอย่างที่สงสัยต่อ คุณฉันอยากรู้ว่าทำไมคุณไม่พูดคำเมืองกับคนที่นี่เหมือนกับที่พูดกับคนที่บ้านล่ะ เห็นเขาพูดกับพนักงานรวมทั้งคนงานทุกคนเป็นภาษากลางเธอก็เลยแปลกใจนิดหน่อย ก็คนงานรวมทั้งพนักงานที่นี่มาจากทั่วทุกสารทิศอย่างคุณอ้อมดาวเนี่ยเขามาจากกรุงเทพจะให้พูดคำเมืองกับเขาก็กระไรอยู่ตามหลักสากลและเพื่อสื่อสารให้เข้าใจตรงกันผมก็เลยพูดกลางกับทุกคน เธอพยักหน้าหงึกงักเข้าใจแต่ยังไม่ทันจะได้ถามต่อเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก อ้อมดาวเลขาสาวที่เดินมาพร้อมกับจานขนมและเครื่องดื่มเธอนำมันไปวางไว้ที่หน้าแขกคนพิเศษของเจ้านายจากนั้นก็มายืนก้มหน้าตัวสั่นตรงหน้าโต๊ะเจ้านาย มีอะไร เขาเงยหน้าจากเอกสารเมื่อพบว่าอีกฝ่ายยังไม่เดินออกไป คือว่า ข้อมูลที่พ่อเลี้ยงให้ฉันเตรียมไว้อะตอนนี้มันหายไปหมดแล้วค่ะ เลขาสาวบอกด้วยสีหน้าเรากับจะร้องไห้ในขณะที่เจ้านายก็แทบตะโกนออกมา ว่าไงนะ คนที่นั่งอยู่มุมหนึ่งของห้องถึงกับสะดุ้งตามเพราะเสียงของเขาถึงว่าทำไมทุกคนที่นี่ถึงได้ดูกลัวเขานักเพราะดูแบบนี้เองสินะ อยู่ๆโน้ตบุ๊กมันก็ใช้ไม่ได้อะฉันพยายามแก้ไขแล้วแต่ก็ทำไม่ได้อะค่ะ อ้อมดาวตอบเสียงลนลาน แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงในเมื่อผมต้องใช้ข้อมูลพวกนั้นในวันพรุ่งนี้ให้ตายสิคุณทำงานประสาอะไรอยู่คุณอ้อมดาวนี่คุณยังอยากทำงานที่นี่อยู่หรือเปล่าฮะ เขาตวาดถามเสียงกร้าวทำเอาเลขาสาวน้ำตาร่วงเผาะ ขอโทษค่ะขอโอกาสให้ฉันแก้ตัวอีกครั้งนะคะฉันจะรีบเอาเข้าไปให้ช่างในเมืองแก้ให้ค่ะ อ้อมดาวบอกเสียงสั่นอย่างไม่รู้จะทำยังไง ซ่อมคุณจะเอาไปซ่อมทั้งที่ผมต้องใช้ข้อมูลนั้นวันพรุ่งนี้เนี่ยนะแล้วคุณมั่นใจได้ยังไงว่ามันจะไม่หลุดรอดออกไปถึงคู่แข่งให้ตายสิผมจะทำยังไงกับคุณดี ขณะที่สองคนกำลังเครียดเขม็งจู่ๆคนที่นั่งสังเกตการอยู่ตรงโซฟาก็แทรกขึ้นมา ขอขัดจังหวะหน่อยได้ไหมคะ ทั้งคู่หันไปมองคนพูดที่กำลังส่งยิ้มแย่ๆมาให้เมื่อเห็นว่าไม่มีใครพูดอะไรเธอจึงพูดต่อ ถ้าไม่คิดว่าเป็นการละลาบละล้วงอ่ะขอฉันดูโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นหน่อยได้ไหมคะคือฉันพอมีความรู้เรื่องนี้นิดหน่อยอ่ะอาจจะพอช่วยดูให้ได้อ่ะ ทั้งคู่มองมาที่เธออย่างไม่ค่อยแน่ใจนักกระทั่งเป็นเขาที่หันไปพยักหน้าให้เลขา อ้อมดาวรีบเดินออกไปหยิบโน้ตบุ๊กของตัวเองเข้ามาให้พิมรตาเห็นเธอจิ้มโน่นจิ้มนี่รัวๆผ่านไปไม่ถึง10 นาทีเธอก็ยื่นโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นกลับไปให้เจ้าของดังเดิม เครื่องโดนไวรัสอะค่ะ ฉันแก้ให้แล้ว แล้วก็ลงโปรแกรมป้องกันให้ด้วยอะส่วนข้อมูลฉันก็กู้ขึ้นมาให้หมดแล้วด้วย ยังไงลองเปิดดูนะคะ พูดจบ เธอก็หันไปหยิบแล็ปท็อปของตัวเองขึ้นมาเล่นต่อ พระเจ้า คุณทำได้ยังไงอะทุกอย่างกลับมาครบถ้วนภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีอะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ อ้อมดาวทรุดลงไปนั่งยองๆกับพื้น เพื่อจับมือเธอขึ้นมากุมด้วยความซาบซึ้ง ไม่เป็นไรเลยค่ะ ลุกขึ้นเถอะค่ะ ฉันก็แค่ช่วยในสิ่งที่พอจะช่วยได้อะไม่ได้หนักหนาอะไรเลย เธอบอกพลางดึงอีกฝ่ายให้ขึ้นมานั่งบนโซฟาด้วยกัน คุณทั้งสวยทั้งเก่งทั้งใจดีอะถ้ามีอะไรที่อ้อมพอจะช่วยคุณได้อะบอกนะคะ อ้อมพร้อมจะช่วยคุณทุกอย่างเลยค่ะ อ้อมดาวยังคงกุมมือเธอไว้แน่นทำเอาคนที่นั่งมองอยู่อีกฝั่ง นึกตะขิดตะขวงใจแปลกๆ <coughs> ออกไปทำงานต่อได้แล้วคุณอ้อมดาว เขากระแอมเบาๆทำให้อ้อมดาวต้องรีบลุกออกไป แต่ก่อนไปก็ยังไม่วายหันมาขอบคุณเธอเบาๆอีก ส่วนเธอก็ได้แต่ยิ้มตอบกลับไป จะยิ้มทำไมนักหนา มีความสุขมากนะหรือไง เขาทำท่าฮึดฮัดขัดใจขึ้นมาอีก อะไรของเขาวะ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็หงุดหงิดอย่างกับคนวัยทอง เธอแอบบ่นเบาๆ แล้วก็สนใจแล็ปท็อปของตัวเองต่อ คนที่ถูกมองข้าม เลยต้องพยายามเรียกร้องความสนใจ มาดูคอมเครื่องนี้ให้ผมหน่อยสิ มันรวนๆยังไงไม่รู้ เธอขมวดคิ้วมองหน้าเขา แต่ก็ยอมเดินไปแต่โดยดี แต่พอไปถึงแทนที่พ่อคุณจะลุกให้เธอนั่ง กลับยังนั่งนิ่งอยู่ที่เดิม เดือดร้อนให้เธอต้องยืนเอื้อมแขนยาวๆไปเลื่อนเมาส์เอง อุ๊ย เธออุทานเบาๆ หลังถูกรั้งให้นั่งลงบนเก้าอี้ที่ไม่ใช่เก้าอี้ แต่เป็นตักคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้อีกที ครั้นพอจะลุกขึ้น ก็ถูกเขากดเอาไว้จนลุกไม่ขึ้น ยังไม่เคยถามคุณจริงๆจังๆสักทีคุณทำงานอะไร เขาเบี่ยงเบนความสนใจจากเรื่องเก้าอี้มาถามเรื่องงาน แต่ก็ไม่ถามเปล่า กลับวางคางเกยบนไหล่เธอด้วย ก็แบบที่ทำอยู่นี่แหละ ดูเรื่องระบบไอทีทั้งหมดของบริษัท แล้วก็เขียนโปรแกรมอ่ะ เธอตอบเสียงเบาหวิว พยายามไม่สนใจการกระทำของเขา แต่มือที่เลื่อนเมาส์อยู่ มันก็สั่นซะเหลือเกิน จริงๆ เครื่องคุณก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะ มีแค่ไฟล์งานที่ไม่เป็นระบบระเบียบ เท่าที่ดูไฟล์งานของคุณจะมาจากสายงานแค่ไม่กี่ด้านอ่ะ แต่จะมีการส่งมาซ้ำๆทุกๆเดือน เดือนละหลายครั้ง ถ้าเราจัดเก็บไฟล์นี้ให้เป็นระเบียบ แล้วก็แยกย่อยให้เป็นหมวดหมู่ แค่นี้คุณก็น่าจะหยิบเอามาใช้ง่ายขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลาขึ้นด้วยอ่ะ เอางี้ เดี๋ยวฉันเขียนโปรแกรมง่ายๆให้คุณลองใช้ดูก่อนดีไหมคะ เธอเผลอหันไปถามด้วยความลืมตัว เลยทำให้จมูกชนกับแก้มเขาเต็มๆ คนชนหน้าเหวอ ในขณะที่คนถูกชนกลับลอบยิ้มสมใจ เอาสิ ผมเองก็เคยคิดอยากจะจ้างฝ่ายไอทีมาไว้ดูแลระบบงานในออฟฟิศอยู่เหมือนกัน งั้นผมจ้างคุณ มันคือการดึงเธอมาทำงานด้วยอย่างแนบเนียนสินะ มิต้องจ้างอ่ะ ฉันทำให้ฟรี ถือว่าแลกกับค่ากินค่าอยู่ระหว่างที่ฉันอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน เธอว่าพลางสองตาก็กำลังง่วนอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วถ้าผมอยากให้คุณอยู่ที่นี่ตลอดไปอ่ะ ผมต้องแลกกับอะไร